ในวันนี้นะครับ พรรคพลังประชารัฐโดยท่านหัวหน้าพรรค ได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อที่จะมาพิจารณา ในเรื่อง ที่เราจะต้อง กำหนดการประชุมใหญ่ สามัญของพรรคพลังประชารัฐ ครั้งที่ 2/2567 นะฮะ ซึ่งการประชุมใหญ่ของ พรรคพลังประชารัฐนั้น ในที่ประชุมก็ได้พิจารณาเห็นชอบนะฮะ ที่ให้กำหนด การประชุมใหญ่ พรรคพลังประชารัฐ ให้กำหนดวันที่วันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 นะฮะ เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 13.00 น.สถานที่ก็คือณห้องประชุมใหญ่นะฮะในอาคารของสำนักงานใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ นะฮะ สำหรับระเบียบวาระการประชุมนั้นที่ประชุมได้พิจารณานะฮะ ก็มีระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบระเบียบวาระที่ 2 รับรองรายงานการประชุม ระเบียบวาระที่ 3 เป็นเรื่องเพื่อพิจารณา จะมีอยู่ 2 เรื่องนะครับก็คือ 3.1 ก็คือเรื่องแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ระเบียบวาระที่ 3.2 ก็คือแต่งตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเพิ่มเติม ที่ต้องเพิ่มเติมเพราะว่ามีการลาออกกันไป หลายท่านนะฮะ ก็ต้องเพิ่มเติมให้ครบถ้วน ส่วนระเบียบวาระเรื่องอื่นๆนั้นก็มันมีอยู่ในวาระที่ 4 นะฮะซึ่งระเบียบวาระและกำหนดวันประชุมนั้นที่ประชุมของกรรมการบริหารพรรคในวันนี้นะฮะให้ความเห็นชอบ นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ ในเรื่องอื่นๆก็คงจะ ก็มีเรื่องแจ้งเพื่อทราบกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ก็ที่ประเด็นสำคัญในการมาประชุมวันนี้ก็คือเพื่อกำหนดการประชุมใหญ่สามัญประจำของสามัญพรรคพลังประชารัฐครั้งที่ 2/2567 ซึ่งมีระเบียบวาระตามที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ ครับก็
หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเขาไม่เชิญเราร่วมรัฐบาลท่านหัวหน้าว่ายังไงบ้างคะในเรื่องนี้ค่ะเพราะสังคมก็ติดตามรอคำตอบจากพรรคพลังประชารัฐอยู่
ผมได้มีแจ้งในเรื่องอื่นๆนะเรื่องอื่นนะฮะ แจ้งว่า ก็ปรากฏเป็นตามข่าวสื่อสารมวลชนนะฮะ ว่าทางพรรคกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ก็ได้ประชุม แล้วก็เห็นเลขาพรรคออกมาบอกนะฮะ บอกว่า เขาไม่เอาพรรค ร่วม คือเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อพรรคพลังประชารัฐนะฮะ เพราะไม่เห็นมีชื่อพรรคพลังประชารัฐ แต่เป็นที่เข้าใจว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ไม่เอาร่วมรัฐบาลนะครับ ผมก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบ เพื่อทราบเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่ผมจะ เรียนต่อที่ประชุมก็คือเพียงแค่ว่า เรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยเลยนะฮะ เพราะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐ เกี่ยวตรงกับนายกรัฐมนตรี นะครับ ในเรื่องของการที่ นายกรัฐมนตรี ได้มี เหมือนกับ ถ้าที่ผมมีจดหมายไปนั้นก็เรียกว่าสัญญาประชาคมหรือข้อตกลงร่วมกันอะไรก็สุดแล้วแต่ อันนี้พูดให้ความรู้กันไปด้วยนะฮะว่าการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ได้มี การ เสมือนหนึ่งเป็นคำมั่นนะฮะเป็นคำมั่น กับพรรค พลังประชารัฐ ซึ่งแสดงออกต่อสื่อสาธารณะ อย่างครบถ้วนแล้วนะฮะ ว่าท่านจะให้พรรคพลังประชารัฐนั้น มาลงมติเห็นชอบท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วก็ท่านให้คำมั่นไว้ว่า ก็จะให้พรรคได้มี ที่นั่งในคณะรัฐมนตรีด้วยตามสัดส่วนเดิมนะฮะ แล้วก็ ตำแหน่งก็ตามเดิมนะฮะ การที่ผมกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า หลังจาก ได้มี การให้คำมั่นแล้วก็มีปรากฏสื่อแล้วทางสสพรรคพลังพรรคก็ให้สสพรรคพลังประชารัฐ ไปออกเสียงนะฮะ สนับสนุน ให้ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดเลยอ่ะ39 ท่าน อาจจะมีท่านหัวหน้าพรรคท่านติดภารกิจ เป็นเหตุ จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ มันก็คือแสดงว่าพรรคได้ทำครบแล้วนะฮะ ตามไอ้ คำมั่นที่ ท่านนายกก็ให้ไว้เราก็ตอบสนองแล้วนะฮะ ไปโหวตให้เรียบร้อยนะฮะ ดังนั้น ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกก็ต้องดำเนินการ ตามคำมั่นที่ให้ไว้นะครับ ผมอยากจะเอาเรื่อง ให้ความรู้ทางกฎหมายเล็กน้อยนะฮะ ความมั่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย มาตรา 362 เนี่ย บัญญัติว่า บุคคลออกโฆษณา ให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอันใด ท่านว่า จำต้องให้รางวัลแก่บุคคลใดๆผู้ได้กระทำการอันนั้น แม้นถึงมิใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำ เพราะแม้นมิใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลนะฮะ แม้นไม่เห็นแก่รางวัลแต่เขาไปทำตามคำมั่น ที่ฝ่ายให้ไว้นั้น ก็ต้อง ให้รางวัลเข้าไปนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ กรณีนายกรัฐมนตรีเนี่ยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยท่านให้คำมั่น นะฮะ ผมไม่ได้พูดเพื่อจะไปกฎหมายอะไรนะฮะให้ความรู้เฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าการให้คำมั่นแล้วแล้วท่านก็มาออกมายืนยันด้วยนะฮะ หลังสุดก็หลังจากท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกนะว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ ก็ครบสมบูรณ์แล้วตามหลักการของคำมั่นตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา362อันนี้เขียนไว้ออกโฆษณาด้วยนะฮะก็เผยแพร่สื่อกันไปทั่วหมด ที่ผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่า ไม่มีอะไรที่เรา ไป เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยแล้ว ของเราเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะ ทีนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยนะ เห็น สื่อบางฉบับพูดถึงเป็นห่วงพรรคมากนะฮะ ว่าพรรคจะมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้นู่นนี่นั่นจะ มีปัญหาต่างๆนานา ผมต้องถือโอกาสเรียนต่อสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ พรรคเราเนี่ย สบายมากนะฮะ ท่านหัวหน้าพรรคท่านมีความสุขนะ แล้วก็ท่านก็ มีความเข้มแข็ง และแน่วแน่ ที่จะดูแลพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าพรรค ไปตลอดนะฮะ ไปตลอดไปจนนั่นนะฮะอย่างที่ท่านบอกหลายครั้งไปจนไม่ไหวอะนะฮะ ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดตามนั้นนะฮะ ก็ถือได้ว่าท่านเฉยๆมากวันนี้เราที่ประชุมไม่ได้ไปพิจารณาอะไรกันในเรื่องนั้นเลยเพราะไม่มี อะไรที่เราต้องไปห่วง แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชน ที่ท่านควรจะห่วงนะฮะ ท่านควรจะห่วงท่านนายกมากกว่า นะฮะ นายก รัฐมนตรีฮะท่านปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ท่านควรจะห่วงฮะ เพราะการไปให้คำมั่นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วท่านนายกเล่น ไม่ไปปฏิบัติตามคำมั่น นะฮะ วินยูชนนะครับ วินยูชนโดยทั่วไป เขาก็จะว่าได้นะครับ ว่าได้ว่าท่านนายก คือ อาจจะมีปัญหานะฮะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ท่านนายกอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า นะฮะ วิญญูชนก็จะท้วงได้นะฮะ ดังนั้นผมว่าความเป็นห่วงเนี่ย สื่อมวลชนควรจะไปห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ เพราะว่า เรื่องการมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เพราะอันนี้ผมพูดแต่เรื่องกฎหมายวิชาการทั้งนั้นนะฮะไม่ได้ไปส่งสัญญาณอะไรทั้งนั้นนะ ก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ เรื่องพิจารณาที่ 17/2567 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะฮะ ท่านต้องไปดูกันนะฮะ พอศาลวินิจฉัยเมื่อไม่กี่วันมานี้เองอะในเดือนนี้นะฮะ บอกว่าพิจารณาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญตามคำปรารภที่รัฐธรรมนูญวางไว้กลไกป้องกันตรวจสอบขจัดทุจริตประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาดเพื่อมิให้ผู้บริหารที่ปราศจากคุณธรรม จริยธรรมและธรรมาภิบาล เข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง หรือใช้อำนาจตามอำเภอใจ น่าเป็นห่วงนะฮะ อันนี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะในตรงส่วนของคำวินิจฉัยด้วย ไม่ได้ส่วนของคำร้องนะฮะ แล้วก็ ในคำวินิจฉัยเนี่ยนะฮะ บอกว่าการที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งอันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนิดหนึ่งนะฮะการที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งรู้หรือควรรู้ถึงข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของผู้ถูกร้องที่สอง ดังกล่าวโดยตลอดแล้วแต่ยังเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ก็หมายถึงท่านนายกท่านที่แล้วนะฮะ ผมไม่ได้พูดถึงแต่ท่านก็คงทราบว่าหมายถึงนายกท่านไหนนะฮะแสดงว่าเห็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะฮะ ก็ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 160 วงเล็บ 4 ศาลรัฐธรรมนูญยังวินิจฉัยต่อไปฮะว่าถ้าขาดคุณสมบัติเรื่องนี้ก็ย่อมเป็นการกระทำฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมนะฮะ ในหมวด 1 ข้อ 8 นะที่บัญญัติว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับ ดังนั้น ศาลก็เลยมีเสียงข้างมากวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรี ของผู้ถูกร้องที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะฮะ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 อนุ 4 นะฮะ เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และมีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 ผมกำลังพูด ทางวิชาการนะครับนะฮะ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ร่วมรัฐบาลหรือว่าท่านนายกแพทองธารไม่ได้ตั้งรัฐมนตรี4รายชื่อที่เราได้ส่งไปเนี่ย แล้วเราไปเป็นฝ่ายค้านเราจะฟ้องคุณแพทองธารในข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมตามที่ได้อ้างอิงหรือเปล่าคะ
พรรคพลังประชารัฐ เราเป็นพรรคผู้ใหญ่ฮะ เราไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นล่ะฮะ เราเพียงแค่ บอกถึงว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของคำมั่นนะฮะ คำมั่นไม่ใช่ไม่ต้องไปพูดคำมั่นนี่ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องลงลายมือชื่อกันนะฮะ มันเป็นการแสดงเจตนาทีนี้ ผมก็ต้องถามกลับนะ ในระดับนายกรัฐมนตรีนะฮะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วางบรรทัดฐานไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เมื่อไม่กี่วันเองเนี่ย นะฮะ แล้วถ้ามีคำมั่นแล้วไป ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นนะฮะนะ มันก็จะเป็นเรื่องครหานะฮะสังคมก็อาจจะติเตือน แล้วก็รวมทั้งอื่นๆผมไม่ทราบก็แล้วแต่ แต่พรรคพลังประชารัฐเรา ไม่ได้ไปหวังอะไร ว่าจะต้องไปเปลี่ยนอะไรนะท่านทำไปแล้วท่านทำไปเถอะนะฮะทำไปให้มันจบนะฮะ เพราะพรรคพลังประชารัฐเรา มั่นคงนะ แล้วเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ทุกอย่าง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะฮะ ไม่ว่าจะ การดำเนินการของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรค เราก็คงจะยังมั่นคงสถาพรตลอดไป แต่เป็นห่วงผมอยากจะฝากย้ำอีกครั้งนะฮะ เป็นห่วงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่ามาห่วงพรรคพลังประชารัฐเลย และย้ำอีกครั้งนะครับ ไปถึงพรรคเพื่อไทยนะฮะ เราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพรรคท่านนะฮะนะ ท่านไม่ต้องมามีมติเรื่องอะไรกับเรานะฮะ เราเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ไม่ทราบมีคำถามอะไรอื่นเพิ่มไหมครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการออกมาเป็นกระแสข่าวอะครับ บอกว่าคนบ้านป่าเนี่ยมีคลิปวิดีโอของคนบ้านจันทร์ส่องหล้าตอนที่เรียกรัฐมนตรีเข้าไปคุยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ผมไม่ทราบครับ นะ แล้วถึงผมทราบผมก็ ไม่รู้จะบอกทำไมนะ <laughs> นะดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าไม่ทราบก็แล้วกันนะครับ มีอย่างอื่นไหมครับ
จะถือเป็นหลักฐานไม้เด็ดอะไรได้ไหมครับถ้ามีจริง
ผมไม่ทราบนะ แต่ ในเรื่องต่างๆมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องนี้หรอก
มีหลายเรื่องเหรอครับท่าน
ไม่อันนี้ผมดูจากสื่อสารมวลชนนะฮะสื่อสารมวลชนเรื่องเยอะแยะไปหมดนะฮะนะแต่ในวันนี้ที่ผมให้สัมภาษณ์ก็แค่แสดงให้เห็นถึงว่า
อ๋อ
สื่อมวลชนไปห่วงท่านนายกเถอะครับนะไม่ต้องมาห่วงพรรคพลังประชารัฐเลยเราสบายมากนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นท่านหัวหน้าพรรคใช่ไหมท่านอารมณ์ดีมากเลยระยะนี้ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือ สถานะของรัฐบาลน่ะ ถ้ามันเริ่มต้นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะไปได้นานสักเท่าไหร่นะฮะ นะอันนั้นน่าเป็นห่วงมากกว่านะครับ
ถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วไม่มีชื่อของพรรคพลังประชารัฐในการร่วมรัฐบาลหรือว่าจะมีการแถลงพรุ่งนี้ด้วยค่ะเราพร้อมเป็นฝ่ายค้านไหมคะพี่
ผมว่าไอ้มีชื่อไม่มีชื่อไม่สำคัญอยู่แล้วตอนนี้ไม่มีชื่อไป มันก็เป็นข้อดีนะฮะ ถ้าไม่มีชื่อนะฮะ ก็แสดงว่าท่านก็ ไม่ทำตามคำมั่นไปแล้วล่ะนะฮะส่วนพรรคเรามีความสุขฮะโดยเฉพาะสสท่านที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย เพราะท่านจะได้ทำงานอย่างอิสระนะฮะ อะไรในสภานี่ที่มันดีเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์อย่างมากกับ ประเทศชาตินะฮะ ก็ออกเสียงแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะสสเราจะมีความสุขอย่างยิ่งเลย นะฮะ ไม่ต้องไปมีข้อบังคับขีดจำกัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ไอ้ที่พูดถึงพรรคฝ่ายค้านเลยเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ในระเบียบในสภาเท่านั้นเองว่าถ้าไม่มีรัฐมนตรีอยู่ก็จะไปเป็นพรรคฝ่ายค้านอะไรต่างๆแต่การทำงานจริงๆก็คือพรรคพลังประชารัฐที่ทำงานตามอุดมการณ์ของตัวเองอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับนะฮะ แล้วจะได้เห็นว่าสสของพรรคเรามีความสุขขึ้นไปอีกนะฮะได้ทำหน้าที่อย่างอิสระนะฮะและเที่ยงตรงรักษาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับ
ค่ะแล้วถ้าได้ไปเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยค่ะคิดแล้วไหมคะว่าเราเนี่ยจะจัดการหรือว่าจะเตรียมอะไรก่อน
เป็นฝ่ายค้าน ไม่ต้องบอกจริงๆอ่ะนะก็คือถ้าไม่ตั้งมาเราก็ไปเป็นฝ่ายค้านนะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะก็บอกแล้ว นะเป็นฝ่ายค้านเสียหายตรงไหนนะ พรรครัฐบาลตอนนี้อ่ะ ก็อดีตฝ่ายค้านไม่ใช่เหรอ แล้วผมกลับเห็นเป็นประโยชน์อ่ะ คือถ้าไปอยู่ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านยังไม่ทันไรเลย <laughs> ท่านก็มีปัญหาเรื่องคำมั่นท่านก็ปฏิบัติไม่ได้แล้วอ่ะ นะ แล้วเกิดไปอยู่ด้วยเสียชื่อพรรคนะฮะ พรรคเสียชื่อประชาชนจะเกิดมองเราในด้านไม่ดีอ่ะ ท่านก็ลองไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อท่านนายกดูสิฮะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์เยอะฮะแต่ส่วนตัวผมดีใจฮะที่ไม่ได้ไป ยุ่งเกี่ยวอะไรกับท่านนะแต่เพียงแค่ให้เล่าเพียงแค่ว่า มีคำมั่นนะครับ อยู่กับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามนะครับทั้งที่เราปฏิบัติไปแล้วนะครับ และย้ำอีกครั้งสุดท้าย ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยครับ
ถ้าสมมติว่าเขาตั้งกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสล่ะคะ
เป็นเรื่อง ภายในครอบครัว พรรคพลังประชารัฐ คนอื่นไม่อยากให้เกี่ยวอ่ะนะ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวซึ่งเราอยู่ด้วยกันมาอย่างเป็นพี่เป็นน้องสนิทสนมกันมาตลอดนะฮะเป็นครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นเราก็คุยกันได้แบบโอ้โหมีความสุขอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไปห่วงเราเลยบอกแล้วอ่ะในพรรคอ่ะนะฮะ ห่วงแต่ท่านนายกกันแล้วกันนะฮะมีแค่นี้นะครับขอบคุณครับขออนุญาตจบ
ประชุมกรรมการบริหารพรรคที่จะถึงเนี่ยค่ะเอาขอโทษว่าประชุมใหญ่เนี่ยจะมีมติเรื่องของการขับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสด้วยไหมคะ
โอ้ไม่มี ใครจะไปขับครอบครัวตัวเองอ่ะ โอ้โหจะเป็นครอบครัวเรานะฮะอยู่ด้วยกันหมดนะฮะ
อันนี้ได้คุย
ไม่มีเรื่องนั้นสื่อขอให้ไปเคลียร์เลยฮะไปลือกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆไม่มีทั้งสิ้นนะเรามีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันนะฮะ
อันนี้ได้คุยกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็คุยนะท่านก็เหมือนกันก็อยู่กันแบบมีความสุขอยู่แล้วล่ะนะแล้วย้ำอีกครั้ง เป็นเรื่องของครอบครัวเรานะฮะ พรรคพลังประชารัฐโอเคครับ สมาชิกเนี่ยสสพลังประชารัฐเขาก็ทานข้าวกันคุยกันมีความสุขเป็นปกติ นะเป็นหนึ่งเดียวกันหมดนะโอ้ยทำไมคนนอกชอบมาไปหวังอะไรก็ไม่รู้นะประสงค์ร้ายกับพรรคเราหรือเปล่านะฮะครอบครัวเราหรือเปล่าขอใช้คำว่าครอบครัวนะครับ ครับขอบคุณแค่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ